แม่จ๋ามีหอยด้วย
โอ้
หอยมันอยู่ในรูนี้แล้วเขานำมาตัดหอย แล้วจะเอาเหลือจากหัวแล้วจะเอาไปกิน ตรงนี้ก็มีน่ะ พ่อตรงนู้นมีหอยด้วย แล้วตรงนี้ก็มีหอยเริ่มเลย พ่อจ๋ามีหอย
หอยอะไร
เฮ้ยอันนี้ฉีดยาที่หว่าโดนยา
ฮะ
ฝั่งทางนี้โดนยา นี่จะโดนไหม
ไม่อ่ะ แค่มันจะหน่อยเอง
หืม แค่มันอะไรนะ
แค่มันจะหน่อยเอง
จะหน่อยยังไง
มันถ้ายังไม่ฉีดยามันจะหน่อยเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ มันจะหงอย มันจะหงอยก็พูดสิ มันจะหน่อย มันคืออะไรอะจะหน่อยอะ
ก็คือมันต้นเล็ก
ผักสวนครัว
นี่ไงตรงนี้ไงที่แม่เก็บไว้
คิมรู้จัก คิมรู้จักผักสวนครัวไหม
ครูเค
ผักสวนครัว
ยเปิดให้ดู
เหรอ
ค่ะ
ผักสวนครัว
แม่อันนี้ได้ไหม
ได้